คนุษอัคนีครับคนนี้อัคนนท์วังอัคนนท์ป้อมอัคนี คนนั้นลงแข่งคนนี้ลงคลองนี่เป็นไง <laughs> ลืมไปนึกว่าอยู่สองคนใน วันนี้มีหางเครื่องด้วยนะทุกคน
ผมจะกินเนื้อ
แก๊งด้อม
นี่
มิด
นี่ น้ำจิ้มเนื้อกี่บาทนี่ น้ำจิ้มเนื้อ
ส่งซอทั้งนั้นเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อทำกันได้ลงคอ
น้ำจิ้มกับเนื้อ
เช้ามาขาลายหมดเลยนั่งตบอยู่
บ้างน้ำจิ้มกับเนื้อกี่บาทบ้าง
จะขึ้นจมูกเอา
น้ำจิ้มกับ
เขาบอกงี้ทุกคน กลับไปก่อนเลยกลับไปก่อนเลยผู้ใหญ่แต่มืออยู่งี้นะเนี่ยกลับไปก่อนเลยจ้า กวักมากวักมา
บางเนื้อกับน้ำจิ้มกี่บาท
เนื้อ140
เนื้ออะไรที่วันนี้
ริบอาย
นี่
มึงรีบไปสั่งเอาเนื้อไปแช่ก่อนเลยเลยไปเรียกเนื้อแช่
ว่าจะกินเนื้อ
เดี๋ยวก็มัวแต่รำผลสุดท้ายอดอีกเฮ้ยมีตังค์แบงค์พันด้วยว่ะ โอ้ย
ไม่ดูอยู่ใจเย็นลูก อันไหนอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้วันนี้รถไฟมาครับนั้นเหลือจะเชื่อ ต้องขอบคุณมากเลยครับ
นี่
เมื่อคืนไลฟ์ตั้งนานนะ พอลงไลฟ์โอ้โหแทบช็อกไง ได้40 บาทครับ
แล้วนะผู้ใหญ่ไม่
<laughs> ไปแล้วเหรอ
เหมือนไม่สบาย
โอเคครับ
กินยาไม่รู้
ครับครับโอ้โหเนี่ยปลา
สุดเลยพี่
ครับผม
ไปแล้ว
สวัสดีครับขอเดินทางปลอดภัยครับ ครับครับครับ
ครับ
เข้าด้อมผู้ใหญ่ค่ะด้อมผม
นี่
เดี๋ยวใจเย็นๆนะด้อมผม
ข้าวก่อนนะลงแบบ นี่ตั้ง
เดี๋ยวบางนุชนะเดี๋ยวว่าแต่ทุกคนไม่เห็นเลยเนี่ยผมไม่เจอบางนุชมา2-3 วันแล้วคิดถึงแล้วเนี่ย
จะจับปัน
แต่น่าจะยังอยู่บางนุชอะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงแบบคุยสาวทุกคน
เอาบางวันไปก่อน บางวัน
ใครมาครับผู้ใหญ่ก็ เขาถามว่าใครมาผมไม่ตอบเขายังไงเนี่ยเอาชื่อไหมครับ เดี๋ยวผมถามให้ทีละคน
มีทั้งนายกรัฐมนตรี
<laughs> แล้วก็ ท่าน
สส
เอาวิทยาการเมืองไอ้วางมึงวันนั้นก็ไอ้นี่ทิ้งละอะไรนะ วันนั้นก็พูดเรื่องพรรคประชาชนครับนะกูจะโดนแบนทีนึงนะ มึงแต่ละอย่างนะหาแต่เรื่อง นายกสมาคม นกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทย
ใส่กล่องแล้วไม่ได้กลัวจะกินเนื้อก่อน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้วางจะโดนแม่ค้าด่าแล้วนะครับ
อืม อ่ะกินก่อนก็ได้เนื้อค่อย
สั่งข้าวใส่จานนะครับพอเขาใส่จานให้เสร็จจะเปลี่ยนใส่กล่องจะโดนแม่ค้าฟาดแล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้ไปอาบน้ำก่อน
เนี่ยมึงก็นั่งไปกินไปก็จบแล้วเดี๋ยวเนื้อมึงก็เอากลับไปกิน
กิน
พอเนี่ยพอกินไปตอนเนี่ยพออาบน้ำอาบอะไรเนี่ยเวลามานอนมันจะได้ไม่กรดไหลย้อน นี่มึงเอาไปกินตอนนั้นพอกินเสร็จมึงไปนอนก็กรดไหลย้อน
ไม่ไปนอนนั่งเปิดดูคลิปเศร้า เธอไปครับ
ดูคลิปสั้นไปนั่งเปิดดูคลิปสั้นนะ เป็น
เอาฉันออกไป
ซีรีส์ญี่ปุ่นหรือยุโรป
หนังสั้น
หนังสั้นญี่ปุ่นหรือยุโรปอ่ะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะ
ไม่เดี๋ยวไปดู บอลบ้างเนี่ยไปดูศึกษาวิธีการเล่นโฟกัส football อยู่ตอนนี้
ผู้ใหญ่คะ แข่งกันเสร็จแล้วเหรอคะหมายถึงชุดที่ไปพระประแดงเหรอเสร็จแล้วนะครับเสร็จนานแล้ว
ตกนะครับ
ตกรอบครับ
กิบ
วังกินคำ นกกินคำแบ่งกัน ไม่ได้ครับไปวางประสั่งไอ้นี่ไปผัดพริกแกงนกกินไม่ไหว
แล้วก็เนื้อฝั่งเนื้อนกก็กินได้
เขาบอกว่าหนังสั้นญี่ปุ่นคิดดีไม่ได้เลยอ้าวเคยดูดิ เขาเคยดูแน่เลย
ไม่ใช่นั่งเรื่องนั่งไม่ใช่เรื่องผู้ใหญ่ไม่ใช่ อันนี้เป็นเรื่องญี่ปุ่นต่อยกันแบบเนี้ย ใช้มีดแบบเนี้ย หนังจีน โอ้คิดไปไกลเลย
มีแส้ไหม
เออ
แส้ มีแส้ป่ะ
มี
ใช้แส้ มึงบอกดูหนังจีนมันต้องมีแส้ดิถ้าจีนเขาจะมีแส้อยู่แล้ว
มี
เออชื่อแส้
เขานึกว่าหนังผู้ใหญ่เนี่ยญี่ปุ่น
เออ
ไม่ใช่เด้อ
วางกินข้าวอย่างครับสั่งแล้วไม่กิน
ถ้าจะเลี้ยงได้ยังไม่จ่ายวันนี้
สรุปแล้วน้องๆที่พระประแดงเนี่ยกลับยังครับตอนเนี้ย
กำลัง
ขอแบบชัดๆเลยเพราะมันมีบางคนเขาบอกยังไม่กลับเลย ป้อมมาแล้วครับไปแล้วป้อมกินโจ๊กวันนี้ ใครรู้บ้างครับว่าตอนเนี้ย ยังเหรอครับ โอเคสรุปแล้วเขาบอกว่าเด็กยังไม่กลับ ยังนั่งดูบอลกันอยู่เลย เขาว่าให้ดูบอลคนโตหรืออะไรเนี่ยบอลพวกทีมชาติอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ใช่ทีมอาบาเช่ ทีมชาติอะที่เต็งอยู่
ได้
แล้วที่เปลี่ยนเสื้อครั้งที่แล้ว
ดูทีมชาติแข่งอยู่เขาบอก
ดูเอาไว้ประสบการณ์ นี่คือประเทศเรา
แล้วพรุ่งนี้เขามีเตะที่ไหนกันไหมเนี่ย พรุ่งนี้เขามีโปรแกรมไหม
กินแคลซี่ไม่ส่งมา อะไรช็อกโกแลต
ไม่มี
มีนะ เพื่อนไม่รู้อ่ะเพื่อน
ผมต้องถามจาก FC นะผมไม่ค่อยรู้นะ
ดูน้ำ อะไร ที่ไหน เรียนอยู่ไหน อยู่ครับอยู่ทุกวันเรียนเดียวอ่ะ
สรุปแล้วไม่ได้ไปแล้ว น่าจะไม่มีหรอกโปรแกรมเพราะว่าโปรแกรมเตรียมจริง
ใช่ตรงนี้ที่จริงอ่ะโปรแกรมเตรียมจริงไม่มี
ไม่มี พรุ่งนี้ว่างทุกคน ผู้ใหญ่เตไปไหนคะเตอยู่ครับ
เตรียม
ไอเตกินข้าวเสร็จยัง
เตียงแล้วเตียง
เต แป๊บหนึ่งทุกคนเตกำลังเคี้ยวอยู่
นี่เรียละ
ไอ
ทุกคน
เต
เรีย
เตอิ่มยังเต
มานี่เรียมีคนตามหา
แป๊บหนึ่งนะ เตกำลังกินปลาเผาทุกคน
มีคนตาม
โอ้เต้มาแล้ว
<laughs>
คนนี้เต้ตลอดกาล เมื่อกี้ป้อมอาคานนท์
ไม่ใช่เตวรากรนะอันนี้เต้ตลอดไป คำคมให้ไปแล้วไงครับวันเนี้ย
คุณเจอรุ่นไหนรุ่นเดียวกับผมครับ
ลืมไปแล้วด้วยอะไรว่าเมื่อกี้ที่
252
แสกกลางจะโดนเท
แสกกลางจะโดนเท หวีเป๋
ปัดเป๋จะโดนอะไรอ่ะ
ดีจัง
มาเอาเต้นี่โห
ต้นเหล็กต้น
ไอ้ยังไม่ออก
เซิร์ชไหมเพื่อน
เก็บไว้ตอนนี้บวชอยู่ ทำไมยังบวช
วางกินปลาเผา ด้อมวังเนี่ยด้อมวังก็จากแม่เจนไม่ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวดูแม่เจนยังอยู่ไหมถ้าอยู่
สวัสดีครับ
ขึ้นมาอีกทีหนึ่งผมจะปักนะครับ
ไอ้ยังนี่เฮ้ย
ต้องเข้าแล้วด้อมมุมอ่ะ
ปันเหล็ก
เราบอกว่าวางเป็นได้ทุกคนยกเว้นเป็นตัวเอง
ปันเหล็กต้นหนาวอ่ะ
ตัวเองไม่เอาใช่แบบตัวเอง
เอ้ยแม่หายไปไหนแล้ววะเนี่ยวางแม่ด้อม
หนู แต่แบบตัวเองโดนเทตลอด ของคนอื่นดีกว่าจะได้ร้ายเหมือนคนอื่น
ซีสุปกรณ์ไปแข่งฟุตซอลครับ
เดี๋ยวค่อยลงดีกว่า
ออร่าขึ้นพวกฟิลเตอร์ ไม่มีฟิลเตอร์เหมือนศพเลย
มาหรือยัง
บางผมนะ ผมหมวกผมก็มันใส่อะพวกที่ชอบเอาเสื้อไปใส่
เสื้อเองอะ
เอาเสื้อซ้อมแล้วก็ ไม่ซักแล้วก็ทิ้งไว้ก็เหยียบ ตัวปวดเลย ถ้าเกิดไม่บวชนะบางสวนเนี่ย
ใครเอาไปรู้
ไม่รู้
แล้วมึงจะไปสวนไงก็หลังมึงยังไม่รู้เลยใครเอา
แต่น่าจะเป็นประตูมั้งเห็น รอยเปื้อนเยอะ
เอาเลยกุ้ม
เจอละ ผมต้องกดเชิญไปเลยนะ กดเชิญไปละ อุ้ยพี่สวัสดีครับ
เขาบอกว่าทิ้งเขาแล้วบอกว่าโดนเท ชีวิตนี้ไม่เคยเทใครครับ ไม่เคยมีสำรองด้วยถ้าคุยแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
คุยเลย บางต้องสแกนให้ผมละคนไหน